แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ อพาร์ตเมนต์ใจกลางกรุง หนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีนอนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงนอน หากเป็นก่อนหน้านี้ เขาต้องอยู่ทำงานในบริษัท แต่ตัดสินใจทิ้งงานที่หายาก เพื่อแค่ไม่อยากเจอหน้าผู้หญิงที่ทำร้ายจิตใจ คบกันหกปี แพ้ผู้ชายที่เจอหน้ากันหนึ่งเดือน มันหยามกันชัดๆ โอ๊ย เขาเหวี่ยงผ้าห่มออกจากตัว หงุดหงิดทุกครั้งเมื่อคิดถึงคนรักที่เพิ่งเลิกรากันไป ก่อนจะดีดตัวลุกขึ้นตรงไปที่ชุดโฮมเธียเตอร์ที่วางอยู่ปลายเตียง กดปุ่มเปิดเลื่อนเสียง surround จนถึงขีดบนสุด โดยไม่สนใจว่าเป็นเพลงใด ขอแค่มีเสียงก็เป็นอันใช้ได้ แต่เมื่อเสียงเพลงดังขึ้น
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน
ดีนอยากปารีโมททิ้งแต่นึกเสียดายหากต้องเสียตังค์ซื้อใหม่
ใจร้ายอย่างเธอ ต้องทิ้งให้อยู่คน
เขาทนฟังไม่จบเพลงจึงกดปิด ตัดสินใจอาบน้ำเพื่อสมองจะได้ปลอดโปร่งและคิดหาวิธีผ่อนคลายอย่างอื่น เมื่อร่างกายโดนน้ำเย็นชุ่มชโลมกาย เขาก็นึกถึงเพลงที่เปิดผ่านไปเมื่อครู่ ป่า อยากไปป่าเขียวๆ ฟังเสียงนก เสียงลมใบไม้พัดพลิ้วปลิว ท่ามกลางบรรยากาศสงบ คงดีไม่น้อยโน้ตบุ๊กที่วางสงบนิ่งอยู่หลายวัน หากวันนี้ดีนตัดสินใจเปิดใช้งานและเข้า Google เลื่อนหาสิ่งที่ต้องการ รีสอร์ทแม่กู ชื่ออะไรไม่น่าฟัง รีสอร์ทดีดี อืม จะดีเหมือนชื่อไหมนะ เขาบ่นพึมพำและเลื่อนหาตัวเลือกอีกหลายแห่ง อ่านรายละเอียดของแต่ละรีสอร์ทอยู่เกือบชั่วโมงก่อนจะตัดสินใจเลือกจองที่พักของรีสอร์ทแม่กูอยู่สมุทรสงคราม ที่เดินทางไปมาสะดวกใกล้กับกรุงเทพ เขาชอบบรรยากาศที่ผู้คนไปรีวิวในไว้ในเพจ รีสอร์ทท่ามกลางธรรมชาติที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รายล้อมด้วยต้นไม้และติดริมคลองน้ำใหญ่ที่คงไว้วิถีชนบท ใช่เลย แม้ชื่อที่พักจะฟังดูไม่เข้าหู แต่ราคาเบากระเป๋าเมื่อตัดสินใจเดินทางเพื่อไปรักษาแผลใจเรียบร้อย ดีนรีบจัดเตรียมกระเป๋าโดยเลือกของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นไม่กี่ชิ้น แล้วแต่งตัวออกเดินจากห้องที่ครั้งหนึ่งเคยมีผู้หญิงอยู่สร้างเสียงหัวเราะ หากวันนี้เหลือเพียงเขาคนเดียว สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงจุดหมายปลายทาง ดีนลงจากรถและเดินมาหยุดอยู่ตรงป้ายรีสอร์ทแม่กูตัวใหญ่อยู่ตรงลานด้านหน้า ก่อนจะทักข้อความไปหาเจ้าของที่ติดต่อกันไว้ก่อนหน้านั้น เขายืนกดมือถืออยู่ไม่กี่อึดใจก็มีหญิงสาวผิวขาวผมยาวหน้าตาสะสวยเดินออกมา สวัสดีค่ะ ใช่คุณดินที่ติดต่อห้องพักไว้ใช่ไหมคะ อ๋อครับ ใช่ครับ งั้นตามมาเลยค่ะ ดินกระชับกระเป๋าเป้แล้วเดินตามหญิงสาวไประหว่างทางเดินเขาสำรวจสายตาไปรอบๆโดยลืมดูระยะห่างระหว่างเขากับผู้หญิงที่เดินนำหน้า อ๋อ หญิงสาวหันมาส่งสายตาดุๆใส่ <laughs> ผมขอโทษครับ ดินก้มหน้าหลบสายตาอย่างอายๆ ก็ก้นนุ่มๆชนเข้ากับกลางลำตัวของเขาอย่างไม่ได้ตั้งใจ บิลได้แต่กลด่าในใจ หากไม่เกรงใจว่าเป็นแขกของรีสอร์ท เธอจะด่าให้ลืมเส้นทางกลับบ้านเลย นี่ห้องพักของคุณนะคะ หากต้องการอะไรเพิ่มก็โทรได้ค่ะ เธอบอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยก็ขอตัวไปทำงานของเธอต่อ เอิ่ม เดี๋ยวครับ มีอาหารจานด่วนไหมครับ บิลสาววัย ยี่สิบสาม ปีใบหน้าไร้เครื่องสำอางแต่เครื่องหน้าดูจิ้มลิ้มน่ามอง แม้ยามที่ไร้รอยยิ้มบนใบหน้า มีค่ะ เมนูอาหารอยู่ในห้องนะคะ ผมสั่งเลยไม่ได้เหรอครับ ได้ค่ะ แล้วคุณไม่ดูเมนูก่อนเหรอคะ ไม่ครับ ง่ายๆ กะเพราไก่ไข่ดาว อ๋อได้ค่ะ แม้อารมณ์จะขุ่นๆ แต่บิวก็ปรับสีหน้าไว้อย่างดี เมื่อสาวสวยเดินออกไปแล้ว ดีนเข้าไปเก็บกระเป๋าไว้ในห้องแล้วเดินออกมาด้านนอกเพื่อดื่มด่ำกับธรรมชาติที่ยังไม่อิ่มใจต่อ เขาหยุดอยู่ใต้ร่มเงาไม้สูงดอกสีเหลืองช่อใหญ่เต็มต้น สายตากวาดมองไปรอบๆด้านหน้าที่พักติดกับสวนสนและติดลำคลองขนาดใหญ่ ตัวรีสอร์ทถูกตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นส่วนตัวเหมาะสำหรับครอบครัวหรือคู่รักเพราะห้องพักแยกเป็นหลังๆ คุณคะ ข้าวกะเพราไข่ดาวเสร็จแล้วค่ะ น้ำเสียงแหลมๆพูดแทรกมาจากด้านหลัง ดีนรีบหันกลับไปมอง เห็นสาวน้อยวัยประมาณสิบห้าปีหน้าตาละม้ายคล้ายกับผู้หญิงคนก่อนหน้านี้ยืนถือถาดจานข้าวอยู่ อ๋อครับ ไม่ทราบว่าสะดวกนั่งรับประทานตรงไหนคะ ที่ซุ้มตรงนั้นได้ไหมครับ เขาชี้ไปยังเก้าอี้ที่ตกแต่งเป็นซุ้มด้วยพันไม้เลื้อยออกดอกบานส่งกลิ่นหอมไปไกลจากที่ยืนอยู่ ได้ค่ะ ต้องจ่ายเงินเลยไหมครับ ค่ะ ที่นี่จะมีบริการกาแฟและข้าวต้มฟรีแค่ช่วงเช้านะคะ ครับ เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบบาทค่ะ ราคาอาหารจานด่วนทำให้ดีนหยุดชะงักและถามซ้ำเพื่อความแน่ใจ เจ็ดสิบบาทเหรอครับ ค่ะ ถูกไปใช่ไหมล่ะคะ บีบอกให้แม่กับพี่บิวขึ้นราคา แม่ก็บอกว่าราคานี้แหละเหมาะที่สุดแล้ว ผักที่ใช้ก็สะอาดปลอดสารพิษเพราะปลูกกันเอง แพงครับ ฮะ เปล่าเปล่าเปล่าครับ ผมล้อเล่นครับ ใบหน้าที่เคยอมทุกข์ของดีนคลี่ยิ้ม ล้อเล่นแบบนี้อีกจะให้ไปจับไก่กินเองในคอกซะเลย คำพูดทีเล่นทีจริงเรียกรอยยิ้มแห้งๆของดีนได้เป็นอย่างดี ก่อนจะล้วงกระเป๋าหนังสีน้ำตาลออกมาจากกระเป๋ากางเกง หยิบธนบัตรใบสีแดงออกมา เจ็ดสิบบาทนะครับ ดีนย้ำแล้วยื่นให้ สาวน้อยยื่นมือรับสบตาชายหนุ่มหน้าตาดีในสายตาเธอ ต่างคนต่างเงียบ เดี๋ยวบีเอาตังทอนมาให้นะคะ เธอดึงธนบัตรจากมือแล้วเดินจ้ำๆหายไปตามทางเดิน ดีนที่อดข้าวมาตั้งแต่เช้าจึงรีบจัดการข้าวในจานตรงหน้าอย่างไว เอาแม่ ตังทอนสามสิบบาท สีหน้าหงิกเอย น้ำเสียงเง้างอด ยื่นธนบัตรใบแดงให้มารดา เห็นหรือยังแม่บอกแล้วให้เอาตังทอนเผื่อไปด้วย โอ้ยก็ใครคิดว่าผู้ชายหน้าตาดีอย่างกับดาราจะขี้งก บีชินกับการได้ทิปจากลูกค้าคนอื่นๆ เขาจึงพูดขึ้นมาด้วยสีหน้าที่ผิดหวังเล็กน้อย <laughs> เขาถึงว่ารู้หน้าไม่รู้ใจไง บิวนั่งปอกมะม่วงน้ำปลาหวานเอ่ยเสริมขึ้น แต่กระนั้นเธอไม่เคยหวังเรื่องจะได้ทิปจากลูกค้า แค่ทุกคนมาครั้งแรกและตัดสินใจที่จะมาพักครั้งที่สองก็เป็นสิ่งที่เธอพอใจมากที่สุดแล้ว รู้งี้ไม่แย่งงานพี่บิวก็ดี น้องสาวยังงอนไม่เลิก สามแม่ลูกหัวเราะเย้ากันอย่างเคยชิน เพราะสถานที่ที่ให้บริการมักเจอกับลูกค้าหลายประเภท และต้องทำใจรับมือให้เป็นกลางที่สุดเพื่อที่จะได้อยู่รอดในสายงานอาชีพนี้ เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ บิวและบีรีบออกไปต้อนรับแขกขาจรกลุ่มใหญ่เมื่อส่งแขกเข้าห้องหมดเรียบร้อยแล้ว สองสาวก็เดินกลับ ระหว่างนั้นเสียงเพลงเศร้าๆที่เปิดดังอยู่ตลอดเวลายังคงส่งเสียงเล็ดลอดออกมาจากห้องหนุ่มหล่อขี้งกตามที่บีรู้สึกดี ที่ว่าวันนี้ห้องพักมีแขกแค่สามห้อง พวกเธอเลยไม่สนใจเรื่องแขกจะส่งเสียงดังรบกวนหลังอื่นๆเท่าไหร่นัก สงสัยจะอกหัก บีเอ่ยขึ้นเบาๆ พอให้พี่สาวได้ยินด้วย แล้วก็โดนฝ่ามือของพี่ตีลงบนแขนเสมือนเป็นการเตือนให้หยุดพูดก่อน ก็มันจริงนี่นา ต้องอบรมมารยาทใหม่ไหมเนี่ย โอ้ยพี่บิวก็ บีเอ่ยด้วยสีหน้าเงางอดแล้วเดินทิ้งห่างออกไป ปล่อยให้พี่สาวมองตามกึ่งขำกึ่งเอ็นดู สองนาฬิกา บิวเดินออกมาตรวจดูความเรียบร้อยของบ้านพัก และผ่านห้องพักของแขกที่มาเป็นกลุ่มขาจร สวัสดีครับ ผมชอบบรรยากาศที่นี่จัง หากคราวหน้าพาเพื่อนๆมาอีกจะมีส่วนลดอะไรไหมครับ พูดซักถามทำให้บิวที่กำลังจะเดินเลยไปต้องหยุดและหันมาสนทนาด้วย หากเป็นการแนะนำมาที่นี่จะมีส่วนลดให้ค่ะ ดีจัง งั้นเพื่อเป็นเกียรติวันนี้เป็นวันเกิดแฟนผม ดื่มกันสักแก้วนะครับ บิวไม่อยากตัดน้ำใจจึงรับแก้วที่อีกคนยื่นมาให้ มองน้ำสีเหลืองอำพันอย่างชั่งใจ ก่อนจะกระดกดื่มทีเดียวหมดแก้ว แล้วทำหน้าหยีเก๋ เหล้าไปเพียวเลยนะนั่น เธอยื่นแก้วคืน อีกแล้วนะครับ ค่ะ คือ นะครับ เมื่อขัดไม่ได้เธอรีบรับแก้วกระดกทีเดียวหมดแก้ว แล้วรีบขอตัวไปทำหน้าที่ของเธอต่อเหมือนว่าเท้าของเธอลอยจากพื้นยังไงไม่รู้ เมื่อเดินสำรวจไปรอบๆ และรู้สึกว่าเสียงที่จับกลุ่มพูดคุยเงียบสงบลงแล้ว บิวจึงคิดว่าตัวเองก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วเหมือนกัน แต่ระหว่างที่เดินอยู่นั้น เท้าของเธอก็ไปสะดุดกับสิ่งหนึ่งแล้วล้มลงไปอย่างไม่ทันตั้งตัว เธอเกือบกรี๊ดออกมาด้วยความตกใจ แต่ก็รีบเอามือปิดปากตนเองไว้ กลัวว่าแขกในที่พักจะตกใจแตกตื่นกัน และอาจมองว่าภาพลักษณ์ของรีสอร์ทติดลบได้ นายนี่อีกแล้ว เธอโพ้งออกมาเบาๆ เมื่อแสงสว่างของหลอดไฟอยู่ตรงทางเดิน ทำให้เห็นเค้าโครงหน้าว่าใครที่นอนตากน้ำค้างอยู่ นี่คุณมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย บิวเขย่าร่างที่นอนนิ่งอยู่นานให้รู้สึกตัว อืม อะไร เสียงยานค้างเริ่มตอบรับ บิวรู้สึกเบาใจก่อนจะดันตัวเองลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ลุกไปนอนในห้องของคุณนะคะ ไม่ ผมจะนอน เอ๊ะ คุณจะนอนตรงนี้ไม่ได้ เกิดงูเงี้ยวเขี้ยวขอกัดเอาจะทำยังไง ไม่ ผมจะนอน ว่าแล้วก็ตะแคงข้างหันหลังให้ บิวได้แต่ยื่นหน้าเหวอจ้องมองแผ่นหลังที่ทำเหมือนเธอเป็นตัวน่ารำคาญ ไม่ได้ นอนตรงนี้ไม่ได้ ลุกค่ะลุกเลย เธอก้มลงจับแขนของดินแล้วออกแรงดึง ร่างที่อ่อนปวกเปียกขยับตาม แต่พอเธอปล่อย ร่างนั้นก็ร่วงลงไปอยู่บนพื้นตามเดิม โอ้ยคุณ ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะช่วยพยุงคุณไปที่ห้อง แต่ว่าคุณต้องให้ความร่วมมือด้วยนะคะ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง แล้วก้มลงไปดึงแขนคนเมาพาดไหล่ ดีนที่ทรงตัวไม่ไหวพยายามยืนทรงตัวด้วยขาตนเอง เหมือนไม่อยากให้หญิงสาวรับน้ำหนักเขาเพียงอย่างเดียว โอ้ย เดินดีๆสิคุณ บิวร้องเสียงหลงเมื่อเริ่มรู้สึกว่าเท้าต่างคนต่างเดินเหมือนจะเดินไปคนละทาง ทั้งที่มีจุดหมายที่เดียวกัน ถึงห้องแล้ว เธอบอกเขาเพื่อขอกุญแจ แต่เหมือนประตูจะปิดไม่สนิทดี เธอจึงใช้เท้าเตะไป เมื่อประตูเปิดกว้าง เธอจึงลากคนเมาแทรกเข้าไปในห้องนอน เมื่อเข้ามาถึงเตียงนอน เธอก็ปล่อยแขน เพื่อให้อีกคนหล่นลงบนเตียง แต่ดูเหมือนคนตัวโตกว่าจะเกี่ยวตัวเธอล้มลงไปด้วย พร้อมกับเสียงดัง โป๊ะ วันใหม่เวลาแปดนาฬิกา แม่ พี่มิวไปไหนแต่เช้า บีเดินออกมาจากห้องในชุดพร้อมทำงาน และถามแม่ที่ยืนอยู่ในครัวเพื่อยกอาหารเช้าไปไว้ให้แขกที่มาพัก อ้าว แม่ก็นึกว่านอนอยู่ในห้อง ไม่มีนะคะ บีเดินไปดูมาแล้ว แต่แม่ไม่เคยเห็นพี่เดินออกมาจากห้องเลย และถ้าเดินออกมาพี่ก็ต้องมาหาแม่ก่อน ก็ใช่ไงแม่ หนูเลยมาถามแม่ไง ลูกไปดูดีๆซิว่าพี่ยังนอนอยู่ในห้องหรือเปล่า แม่หนูดูดีแล้ว หรือพี่มิวไม่ได้กลับมานอนห้องตั้งแต่เมื่อคืน เป็นไปไม่ได้หรอก อาจจะไปนอนบ้านพี่มิวก็ได้ อืม ไม่มั้ง พี่มิวไม่ใช่คนแบบนั้น นางพูดอย่างมั่นใจเพราะรู้จักนิสัยลูกสาวตนเองดี แม้จะไปเที่ยวที่ไหน ดึกดื่นแค่ไหนก็ต้องกลับมานอนที่บ้าน สองแม่ลูกมองหน้ากันเหมือนนึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนมีแขกดื่มกันด้านนอก บิลรู้สึกเมื่อยชาไปตั้งแต่ช่วงเอวลงไป ก่อนจะค่อยๆขยับเปลือกตา และรู้สึกไม่สบายตัว ปวดหัวเหมือนมีไข้ เธอพยายามปรือตา เพื่อสู้กับแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา หากทว่าร่างกายของเธอไม่เคยมีอาการอ่อนแอขนาดนี้มาก่อน ไม่มีแรงแม้จะขยับขา ที่รัก เสียงพึมพำหากแต่ได้ยินถนัด พร้อมกับสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นร้อนเบาลดลงบนแก้ม ไม่กี่อึดใจต่อมา ฝ่ามือหนาวางหมับบนอกนุ่มหยุ่น เปลือกตาที่เคยหนักอึ้ง ลืมตาโพ้งสมองเริ่มรับสัมผัสได้ว่าบนเตียงนอนไม่ได้มีแค่เธอคนเดียว กรี๊ด บิลที่คิดว่าตัวเองป่วยก่อนหน้านั้นดีดตัวนั่งพร้อมกับหลอดเสียงแผดดัง เสียงที่ดังออกมาทำให้สองแม่ลูกที่กำลังเดินมองหาบิลรู้ตำแหน่งของเสียงและประตูห้องนั้นเปิดแย้มอยู่ ยายบิล พี่บิล แม่ แม่ ทุกคนต่างตะลึงกับเหตุการณ์ไม่แพ้กัน หากแต่คนบนเตียงอีกคนกลับดึงผ้าห่มคลุมกายเหมือนไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น บิวไม่รู้ แม่ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ สับสนก่อนจะเหลือบมองผู้ชายที่ดึงผ้าห่มห่อคอ ไม่รู้ไม่ชี้ ลุกขึ้นมาก่อน นางรีบเข้าไปดึงตัวลูกสาวเพื่อให้ลุกขึ้นจากเตียง แต่บิวขืนตัวไว้ไม่กล้าลุก เพราะเธอรู้สึกว่าช่วงล่างของเธอไม่มีกางเกงสวมใส่ เป็นอะไรหรือเปล่าลูก นางรู้สึกใจคอไม่ดี แต่ก็ได้ความเงียบของลูกสาวเป็นคำตอบ งั้นแม่ออกไปรอข้างนอกนะ นางกล่าวพร้อมสะกิดลูกสาวคนเล็กให้เดินออกมาตามพร้อมปิดประตูห้องให้ เมื่อแม่เดินออกไปแล้วบิวจึงเหวี่ยงผ้าห่มออกจากตัว ก็พบว่ากางเกงของเธอถูกรูดไปไว้ที่ปลายเท้า ก่อนจะรีบหยิบขึ้นมาสวมใส่ และลำดับเหตุการณ์ ใช่ เธอช่วยพยุงแขกที่เมาไม่ได้สติเข้ามาในห้อง แล้วเกิดอุบัติเหตุ หัวเธอฟาดกับขอบเตียง แล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย และระหว่างนั้นเธอก็นอนฝัน ฝันที่เสมือนจริง เธอมีอะไรกับผู้ชายในฝัน โดยที่เธอก็มีอารมณ์ร่วมไปกับความฝันด้วย โอ้ยบิว หน้าขายหน้าชะมัด เธอกรีดร้องเบาๆ พร้อมกับก้มหน้าซบลงบนเข่าก่อนจะนึกถึงคนต้นเหตุ นายวอกลุกขึ้น ไม่ลุกใช่ไหม ได้ บิวงอเข่าและสูดเอาแรงทั้งหมดที่มีส่งไปที่เท้าแล้วยืดออกไปด้วยความเร็วและแรง ผลให้ร่างที่นอนหลับอยู่นั้นร่วงลงจากเตียงโดยไม่สนหน้าอินหน้าผม พึบ โอ้ย น้ำเสียงงอเงีย ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง ดีดตัวลุกขึ้นจากพื้น นั่งนิ่งอยู่เป็นครู่ ก่อนจะเบิกตากว้าง และขยี้ซ้ำเหมือนต้องการความชัดเจน โอ้ย คุณเข้ามานั่งบนเตียงผมทำไมเนี่ย แล้วเข้ามาได้ยังไง อ๋อ หรือถือว่ามีกุญแจแล้วจะเข้ามาตอนไหนก็ได้งั้นสิ ดีนว่าเป็นชุด ไอ้บ้า ใครอยากเข้ามาในห้องคุณ นี่มีด่าแขก ดีนผุดลุกขึ้นอย่างอารมณ์เสีย โดยไม่รู้ว่าร่างกายของตนเองไม่ได้สวมใส่อะไร ไอ้บ้า อ้าว เฮ้ย ดีนตกใจไม่ต่างกับคนบนเตียง รีบใช้มืออันน้อยนิดปิดบังน้องชายไว้ แล้ววิ่งหาผ้าขนหนูมาพันท่อนล่างไว้ ก่อนที่จะอะไรลุกลามไปมากกว่านี้ เสียงแม่ก็ดังมาจากหน้าประตู ยายบิวเป็นอะไรหรือเปล่าลูก บิวไม่ส่งเสียงตอบ แต่ก็เดินตรงไปยังประตูห้องแล้วเปิดออกไป ทิ้งให้ผู้ชายหน้าวอกยืนนิ่งอยู่กับความมึนงง ปะกลับบ้านก่อน นางไม่คิดซ้ำเติมหรือถามเรื่องราว หากต้องการให้ลูกอยู่กับเวลา เมื่อพร้อม นางคงได้รู้จากปากของลูกสาวว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น ดีนนั่งลงบนเตียง สองมือกุมขมับ เขามีความคลับคล้ายคลับคลาว่าเมื่อคืนหลังจากที่หลับไปได้ไม่นาน เขาก็ตื่นขึ้นมามีอะไรกับแฟนสาวที่คบกันมาหกปี เขาตักตวงความสุขจากร่างกายนุ่มนิ่มนั้นจนอิ่มและหลับต่อ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงที่เขามีอะไรด้วยเป็นคนอื่นงั้นเหรอ โอ้ยมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง ดีนรู้สึกสับสน แม้เพื่อนหลายคนเคยบอกกับเขาว่าเขาเป็นคนที่หน้าตาดีจะแคร์อะไรกับผู้หญิงที่ทิ้งเราไป หาใหม่ได้ถมเถ แต่เขาก็ไม่คิดมั่ว แม้จะมีผู้หญิงในบริษัทจ่อบัตรคิวรอให้จีบ คนอย่างเขาไม่เคยคิดจะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่ไม่ใช่แฟน เจอกันหนึ่งเดือนแล้วคบกัน ว่าเร็วแล้ว นี่เจอกันแค่วันเดียว แต่ไปมีอะไรกันด้วย เร็วยิ่งกว่า สวัสดีครับ ดีนตัดสินใจเข้าพบเจ้าของรีสอร์ทเพื่อพูดคุยกับเรื่องที่เกิดขึ้น ค่ะ ผมขอคุยกับคุณบิลได้หรือเปล่าครับ คุยกับฉันก็ได้ เพราะฉันคือแม่ของบิล อ๋อครับ คือ คือผมอยากขอโทษ แม้จะรู้สึกกระดากอาย แต่เรื่องนี้เขาจำเป็นต้องพูด อ๋อ ถ้าอยากขอโทษยายบิวนะยายบิวฝากมาบอกว่าให้คุณคิดว่าเมื่อคืนน่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดีนเหมือนโดนตบหน้าอย่างจัง แต่เขาเป็นลูกผู้ชายพอ สำหรับคนอื่นอาจคิดว่าไม่เป็นไร แต่สำหรับผมมันไม่ใช่ครับ แล้วคุณจะเอายังไง ว่ามาค่ะ อาจจะฟังดูเหมือนว่าผมเห็นแก่ตัว แต่ผมอยากรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้น การที่เรื่องนั้นเกิดขึ้นฉันไม่ได้อยากได้ความรับผิดชอบ หรือจ่ายค่าเสียหาย เพราะฉันเลี้ยงลูกมาไม่ได้ให้ขายตัว คือไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แล้วอย่างไหนล่ะคะ คือตอนนี้ผมโสด ถ้าบิลโสดเหมือนกัน ผมขอคบได้ไหม คือมันดูเหมือนง่ายไปแต่ผมอยากให้เวลาเป็นบทพิสูจน์ เรื่องนี้ขอถามเจ้าตัวดูก่อนนะ ผมรอฟังคำตอบนะครับ นางพยักหน้า ดีนจึงเดินหันหลังกลับออกไป อาหารเช้าอยู่ที่ห้องพักรับรองนะคะ เจ้าของรีสอร์ทเอ่ยบอกตามหลัง ดีนหันกลับมาตอบด้วยสีหน้าหมองแววตาไร้ความสดใสเหมือนเคย ครับ เมื่อหนุ่มหน้าขาวยิ่งกว่าผู้หญิงเดินออกไปไกล สองพี่น้องที่แอบอยู่อีกมุมก็เดินออกมา โอ๊ยแม่ แม่จะเอาผู้ชายหน้าวอกมาเป็นเขยหรือไง บีเอ่ยเย้ามารดาจิกตาค้อนให้พร้อมมองพี่สาวที่ไม่ยอมเอ่ยอะไรออกมา ดูว่าเขาคนเราหากมีความกล้า ก็ถือว่าใจเขาใช้ได้ แม้เราจะไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้า แต่เดี๋ยวนี้ยุคนี้โลกโซเชียลมันกว้าง แป๊บเดียวก็รู้หมดแล้วว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครฐานะการงานเป็นยังไง แหมแม่ แม่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย พวกแกนั่นแหละที่สอน เหลือเวลาอีกสองวัน ดินพยายามหาโอกาสเจอหน้าบิว แต่เหมือนเธอจะปิดกั้นตัวเองไม่ยอมให้เขาได้เจอหน้า หลังจากกินอาหารเที่ยง ดินก็ออกมาเดินด้อมๆมองๆ มองหาอะไรคะ เสียงแหลมโพ่งถาม ดินสะดุ้งแล้วรีบหันกลับมามองต้นเสียง ก่อนจะผ่อนลมหายใจอย่างโล่งใจ อ๋อ บีเองเหรอ ค่ะ บีเอง ว่าไง มองหาอะไรอยู่คะ พี่มองหาพี่บิวเนี่ย เขาบอกไปตามตรง ไม่จำเป็นต้องรักษาฟอร์มด้านได้อายอด พี่บิวอยู่ที่แปลงผักค่ะ ถ้าคุณอยากเจอก็เดินลัดสนามแล้วข้ามสะพานนั้นไปก็เจอแล้วค่ะ ดีนมองตามนิ้วชี้ของบีและจดจำรายละเอียดคำบอกกล่าวเธอขึ้นใจ ขอบคุณครับ อืม ว่าแต่พี่บิวไม่มีแฟนใช่ไหมครับ ถ้ามีคุณจะอยู่ที่นี่ได้ถึงตอนนี้หรือเปล่าล่ะคะ ดีนฉีกยิ้มแล้วรีบเดินไปตามทางที่เด็กสาวบอก บิวกำลังรดน้ำผักอย่างขมักเขม้น ดีนรีบเดินลัดเลาะเพื่อให้ถึงตัว โดยคิดว่าจะต้องทำยังไง ไม่ให้เธอวิ่งหนีเขาไปซะก่อนที่เขาจะถึงตัว ระหว่างที่เขารีบเดินและเกือบใกล้ถึงตัวบิว ว้าย บิวร้องเสียงหลง ทว่าดีนรีบรับร่างที่ลื่นไถลเพราะดินที่เปียกน้ำไว้พันพอดี ระวังหน่อยสิ เขาบอกเบาๆ พร้อมด้วยสายตาตำหนิไกลๆ บิวเมื่อหายตกใจก็รีบสะบัดตัวเองออกจากอ้อมแขนของคนหน้าวอก หากแต่อีกฝ่ายกลับรัดแน่นขึ้น ปล่อยสิ น้ำเสียงหงุดหงิดเอ่ยบอก สัญญาก่อนว่าจะไม่หนีและจะคุยกับผมดีๆ แต่ฉันไม่มีอะไรจะคุย งั้นผมจะกอดคุณไว้อย่างนี้ จะบ้าเหรอ เดี๋ยวใครก็มาเห็น งั้นก็สัญญาสิว่าจะคุยกับผมดีๆ ก็ได้ ผมขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ผมไม่อยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเราคือความผิดพลาด แต่ผมอยากให้มันเป็นโอกาสให้คนสองคนได้ศึกษาดูใจกัน ผมพร้อมให้คุณเข้ามาอยู่ในชีวิตของผมในแต่ละวัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณจะว่ายังไงครับ ฉันจะเชื่อได้ยังไงว่าวันสองวันนี้คุณจะไม่หนีหายไปจากตรงนี้ ผมพร้อมที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุด แค่คุณบอกมา ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณชอบในสิ่งที่เราเป็น และพร้อมที่จะปรับจูนเข้าหากับฉัน ฉันก็พร้อม งั้นพรุ่งนี้เราไปจดทะเบียนกัน มันไวไปค่ะ แก้มนวลแดงเรื่อด้วยความเขินอาย ใครจะคิดว่าคนขี้งกหน้าวอกจะเป็นคนจริงจังขนาดนี้ ดีนยิ้มปริด้วยความดีใจ แค่นี้เขาก็สุขพอที่จะกลับไปดำเนินชีวิตเพื่อสร้างอนาคตใหม่กับผู้หญิงที่พร้อมจะเดินเคียงคู่กันไปกับเขา หากคนที่ไม่ใช่ ถึงรั้งและดับดิ้นให้ตายตรงหน้าเขาก็ไม่สนไม่แคร์ แต่หากคนที่ใช่ เราไม่ต้องวิ่งตามหาให้เหนื่อย สุดท้ายบุพเพสันนิวาสก็จะพาให้เนื้อคู่มาเจอกัน แล้วแต่ว่าจะมาในรูปแบบใด